บทบรรยายวิชาการออกแบบสื่ออินเทอแอคทีฟเพื่อการศึกษา บทที่ หนึ่ง ทฤษฎีการออกแบบสื่ออินเทอแอคทีฟ ความเป็นมาของสื่ออินเทอแอคทีฟ สื่อในอดีตมักเป็นสื่อรูปแบบเดี่ยว หรือ Single Form ที่มีการถ่ายทอดเนื้อหาไปยังผู้รับสารเพียงช่องทางเดียว ไม่ว่าจะผ่านการมองเห็น การฟัง หรือการสัมผัส ซึ่งบ่อยครั้งไม่น่าสนใจ ต่อมาในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นิยามของมัลติมีเดียได้ถูกนำมาใช้ในลักษณะการนำเครื่องฉายหลายเครื่อง หรือ Multi-Projector มาใช้ร่วมกันกับเทปเสียง หรือการนำวัสดุอุปกรณ์ประเภทต่างๆ อาจใช้ทีละอย่างเป็นขั้นตอนไปหรือใช้พร้อมกันทีเดียวก็ได้ ซึ่งระยะแรกใช้มนุษย์ในการควบคุมการทำงาน ต่อมาจึงนำเอาระบบคอมพิวเตอร์มาเป็นตัวช่วยควบคุมการทำงานของอุปกรณ์แต่ละชิ้น โดยวัตถุประสงค์ของมัลติมีเดีย ก็เพื่อเร้าให้เกิดการรับรู้ที่หลากหลาย ทั้งการมองเห็นและได้ยินไปพร้อมๆกัน อันเนื่องมาจากความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ปัจจุบัน ที่สามารถนำมาช่วยในการผลิตและเผยแพร่สื่อได้อย่างรวดเร็ว สะดวก สวยงาม และมีประสิทธิภาพ คอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวที่สามารถสร้างสื่อได้แทบทุกรูปแบบ เช่น การออกแบบ จัดหน้า ตกแต่งภาพสำหรับสื่อสิ่งพิมพ์ การตัดต่อ และแต่งเสียงหรือภาพสำหรับรายการวิทยุโทรทัศน์ รวมทั้งการสร้างชิ้นงานที่สามารถนำเสนอได้อย่างหลากหลายรูปแบบ อีกทั้งมัลติมีเดียเป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่มีการพัฒนาต่อเนื่องมาโดยตลอด ทั้งด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ต้นทุนในการผลิตและจัดหามัลติมีเดียถูกลงอย่างมากเมื่อเทียบกับในอดีต ในขณะที่ประสิทธิภาพในการแสดงผลทั้งภาพและเสียงถูกพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงได้ง่ายจากสถานที่ต่างๆ และยังมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้สามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกรวดเร็วขึ้นด้วย จึงทำให้มัลติมีเดียถูกนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆแทบทุกแขนง รูปแบบของสื่อ Interactive หนึ่ง ใช้เพื่อการสอน Teaching เป็นโปรแกรมที่สร้างขึ้นมาในลักษณะของบทเรียนโปรแกรม เป็นการเรียนการสอนของครูกล่าวคือจะมีบทนำหรือ Introduction และมีคำอธิบายหรือ Explanation ซึ่งประกอบด้วยตัวทฤษฎี กฎเกณฑ์ คำอธิบาย และแนวคิดที่จะสอน หลังจากที่นักเรียนศึกษาในแง่ต่างๆแล้ว มีการแสดงผลย้อนกลับหรือ Feedback การกระทำของนักเรียนว่าทำได้เพียงไรอย่างไร เพื่อให้ครูผู้สอนมีข้อมูลในการเสริมความรู้ให้กับนักเรียนบางคนได้ สอง ใช้ในการฝึกและปฏิบัติ Drill and Practice แบบการฝึกและแบบปฏิบัตินี้ส่วนใหญ่จะใช้เสริมเมื่อครูผู้สอนได้สอบบทเรียนบางอย่างแล้ว จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพื่อวัดระดับหรือให้นักเรียนมาฝึกจนถึงระดับที่ยอมรับได้ในบทเรียนประเภทนี้ จึงประกอบด้วยคำถามคำตอบที่จะให้นักเรียนทำการฝึกและปฏิบัติ การเตรียมคำถามจึงจะต้องเตรียมไว้มากๆ ซึ่งผู้เรียนควรจะได้สุ่มขึ้นมาเอง โดยสามารถจำคำตอบหรือแอบไปรู้คำตอบมาก่อน หรือจำได้จากการทำในครั้งแรก อาจต้องใช้หลักจิตวิทยาเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนอยากทำ สาม สถานการณ์จำลองหรือ simulations โปรแกรมประเภทนี้เป็นโปรแกรมที่จำลองสถานการณ์ให้ใกล้เคียงกับสถานการณ์ในชีวิตจริงของผู้เรียน โดยมีเหตุการณ์สมมุติต่างๆอยู่ในโปรแกรม นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือจัดกระทำ manipulate ได้ สามารถมีการโต้ตอบและมีตัวแปรหรือทางเลือกให้หลายๆทาง เพื่อให้นักเรียนสามารถเลือกได้อย่างสุ่มเพื่อศึกษาผลที่เกิดขึ้นจากทางเลือกทางเดียวเหล่านั้น นอกจากนั้นในบางบทเรียน การสร้างภาพพจน์เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น การทดลองทางห้องปฏิบัติการในการเรียนการสอนจึงมีความสำคัญ แต่หลายวิชาไม่สามารถทดลองให้เห็นจริงได้ เช่น การเคลื่อนที่ของลูกปืนใหญ่ การเดินทางของแสง การหักเหของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สี่ ใช้ในการสนทนาหรือ Dialogue เป็นการเรียนการสอนในห้องเรียนคือพยายามให้เป็นการพูดคุยระหว่างผู้สอนและผู้เรียน เพียงแต่ว่าแทนที่จะใช้เสียงก็เป็นอักษรบนจอภาพ และมีการสอนด้วยการตั้งปัญหาถาม ลักษณะการใช้แบบทดสอบถามก็เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่ง เช่น บทเรียนวิชาเคมีอาจถามหาสารเคมีบางชนิด ผู้เรียนอาจโต้ตอบด้วยการใส่ชื่อสารเคมีให้เป็นคำตอบ ห้า ใช้ในการไต่ถามหรือ inquiry บทเรียนคอมพิวเตอร์สามารถใช้ในการค้นหาข้อเท็จจริงมโนทัศน์หรือข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ในแบบให้ข้อมูลข่าวสารนี้ บทเรียนคอมพิวเตอร์จะมีแหล่งเก็บข้อมูลที่มีประโยชน์ซึ่งสามารถแสดงได้ทันที หก ใช้ในการสาธิตหรือ demonstration การสาธิตโดยใช้คอมพิวเตอร์ มีลักษณะคล้ายๆกับการสาธิตของครู แต่การสาธิตโดยใช้คอมพิวเตอร์นั้นจะน่าสนใจกว่า เพราะคอมพิวเตอร์ให้เส้นกราฟที่สวยงาม ตลอดทั้งแสงและสี ผู้สามารถนำคอมพิวเตอร์มาใช้เพื่อการสาธิตเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์ เจ็ด การแก้ปัญหาหรือ problem solving บทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทนี้จะเน้นให้ฝึกคิด ตัดสินใจ ซึ่งจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์ในแต่ละข้อ เช่น ในวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาคณิตศาสตร์ ผู้เรียนจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจ และมีความสามารถในการแก้ไขปัญหา แปด ใช้เป็นเกมส์ เกมส์คอมพิวเตอร์ที่ใช้เพื่อการเรียนการสอนนั้น เป็นสิ่งที่ใช้เพื่อเร้าใจผู้เรียนได้เป็นอย่างดี โปรแกรมประเภทนี้เป็นแบบพิเศษของแบบจำลองสถานการณ์ โดยมีเหตุการณ์ที่มีการแข่งขัน ซึ่งสามารถที่จะเล่นได้ โดยนักเรียนเพียงคนเดียวหรือหลายคน มีการแข่งขันและการร่วมมือ เก้า การทดสอบ หรือ testing application การใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์มักต้องรวมการทดสอบ เป็นการวัดผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนไปด้วย โดยผู้ทำจะต้องคำนึงถึงหลักการต่างๆ เช่น การสร้างข้อสอบ การจัดการสอน การตรวจให้คะแนน การวิเคราะห์ข้อสอบเป็นรายข้อ การสร้างคลังข้อสอบ และการจัดให้ผู้สอนสุ่มเลือกข้อสอบเองได้ สิบ แบบรวมวิธีการต่างๆเข้าด้วยกันหรือ combination คอมพิวเตอร์สามารถสร้างวิธีการสอนหลายแบบรวมตัวกันได้ตามธรรมชาติของการเรียนการสอน ซึ่งมีความต้องการวิธีการสอนหลายๆแบบ อาจจะมีทั้งลักษณะที่ใช้เป็นการสอนหรือ teaching games การไต่ถาม inquiry รวมทั้งการแก้ปัญหาหรือ problem solving และการฝึกปฏิบัติหรือ drill and practice สิบเอ็ด ใช้เพื่อการนำเสนอหรือ presentation รูปแบบนี้มุ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจน่าติดตาม และถ่ายทอดผ่านประสาทสัมผัสที่หลากหลายผ่านตัวอักษร ภาพและเสียงซึ่งในปัจจุบันพัฒนาถึงขั้นให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงความรู้สึกต่างๆ สิบสอง แบบปฏิบัติหรือ interactive เป็นรูปแบบที่เน้นให้ผู้ใช้สามารถโต้ตอบสื่อสารกับสื่อได้โดยตรง ผ่านโปรแกรมมัลติมีเดียที่มีลักษณะของสื่อหลายมิติหรือ Hypermedia ที่เนื้อหาภายในสามารถเชื่อมโยงหรือลิงก์ถึงกันมัลติมีเดียรูปแบบนี้ นอกจากผู้ใช้จะสามารถดูข้อมูลได้หลากหลายลักษณะ ทฤษฎีการออกแบบมัลติมีเดียปฏิสัมพันธ์ หนึ่ง ทฤษฎีพฤติกรรมนิยมหรือ behaviorism เป็นทฤษฎีซึ่งเชื่อว่าจิตวิทยาเป็นเสมือนการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ของพฤติกรรมมนุษย์ Scientific Study of Human Behavior และการเรียนรู้ของมนุษย์เป็นสิ่งที่สามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมภายนอก นอกจากนี้ยังมีแนวคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง Stimuli and Response ทฤษฎีพฤติกรรมนิยมนี้จะมีโครงสร้างของบทเรียนในลักษณะเชิงเส้นตรง หรือ linear โดยผู้เรียนทุกคนจะได้รับการนำเสนอเนื้อหาในลำดับที่เหมือนกันและตายตัว ซึ่งเป็นลำดับที่ผู้สอนได้พิจารณาแล้วว่า เป็นลำดับการสอนที่ดีและผู้เรียนจะสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนั้นจะยังมีการตั้งคำถามถามผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยหากผู้เรียนตอบถูกก็จะได้รับการตอบสนองในรูปผลป้อนกลับทางบวกหรือรางวัล reward ตรงกันข้าม หากผู้เรียนตอบผิดก็จะได้รับการตอบสนองในรูปของผลป้อนกลับในทางลบ และคำอธิบายหรือการลงโทษ punishment ซึ่งผลป้อนกลับนี้ถือเป็นการเสริมแรงเพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่ต้องการ สอง ทฤษฎีปัญญานิยม cognitivism เกิดจากแนวคิดของชอมสกี้ ชอมสกี้เชื่อว่าพฤติกรรมของมนุษย์นั้นเป็นเรื่องภายในจิตใจของมนุษย์ไม่ใช่ผ้าขาว ที่เมื่อใส่สีอะไรลงไปก็จะกลายเป็นสีนั้น มนุษย์มีความนึกคิด มีอารมณ์ จิตใจ และความรู้สึกภายในที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นการออกแบบการเรียนการสอนก็ควรที่จะคำนึงถึงความแตกต่างภายในของมนุษย์ด้วย ในช่วงนี้มีแนวคิดต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เช่น แนวคิดเกี่ยวกับการจำ short term memory long term memory และ retention แนวคิดเกี่ยวกับการแบ่งความรู้ออกเป็น สาม ลักษณะ หนึ่ง ความรู้ในลักษณะเป็นขั้นตอน หรือ procedural knowledge ซึ่งเป็นความรู้ที่อธิบายว่าทำอย่างไรและเป็นองค์ความรู้ที่ต้องการลำดับการเรียนรู้ที่ชัดเจน สอง ความรู้ในลักษณะการอธิบายหรือ declarative knowledge ซึ่งได้แก่ความรู้ที่อธิบายว่าคืออะไร สาม ความรู้ในลักษณะเงื่อนไข conditional knowledge ซึ่งได้แก่ความรู้ที่อธิบายว่าเมื่อไรและทำไม สาม ทฤษฎี constructivism ความรู้คือการสร้างโครงสร้างทางปัญญาที่สามารถคลี่คลายสถานการณ์ที่เป็นปัญหาและใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา หรืออธิบายสถานการณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ นักเรียนเป็นผู้สร้างความรู้โดยวิธีต่างๆกัน โดยอาศัยประสบการณ์เดิม โครงสร้างทางปัญญาที่มีอยู่ ความสนใจและแรงจูงใจภายในตนเองเป็นจุดเริ่มต้น ครูมีหน้าที่จัดการเรียนให้นักเรียนได้สามารถปรับขยายโครงสร้างทางปัญญาของนักเรียนเอง ภายใต้สมมติฐานต่อไปนี้ หนึ่ง สถานการณ์ที่เป็นปัญหาและปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ก่อให้เกิดความขัดแย้งทางปัญญา สอง ความขัดแย้งทางปัญญาเป็นแรงจูงใจให้เกิดกิจกรรมไตร่ตรองเพื่อขจัดความขัดแย้ง สาม การไตร่ตรองบนฐานแห่งประสบการณ์และโครงสร้างทางปัญญาที่อยู่ภายใต้การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม กระตุ้นให้มีการสร้างโครงสร้างใหม่ทางปัญญา